เราสงสัยเนี่ยบังเอิญเนี่ยคุณอัจฉริยะไปเจอเจ้าตัวเลยครับ
ค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนี่
ไปเจอเจ้าตัวด้วย
เบื้องหลังเลย
อืม
แล้วถามว่า คุณคนนี้ วันนั้นเนี่ยขายน้ำยาล้างเรือได้กี่ขวดขายไปเท่าไหร่
อืม
ให้กับคืนนั้นเนี่ย เขาตอบมาว่าไงรู้ไหม
ตอบว่าไง
จำไม่ได้
<chuckles>
ผมอยากจะตอบว่า
เออ
ถ้าคนตอบว่าเฮ้ยไม่ได้ขาย
เออ
เราไม่ใช่นะมันก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ตอบว่าจำไม่ได้แปลว่าขาย
แปลว่าขายใช่ไหม
แปลว่าขายค่ะอาจารย์
เอาล่ะเขาจะเป็นใครก็สุดแท้แต่แต่ผมจะบอกให้ฟังว่าวันที่ผมทดสอบ เมื่อวานนี้
อืม
เขาไปรอที่หน้าบ้านเรือเล็กเลย
ฮะ
จอดเรือไว้ด้วยเหมือนรอการเจรจากับคุณอัจฉริยะ
อุ้ยมาเผชิญหน้าเลย
ครับอย่างนั้นเลยครับและคุณอัจฉริยะก็บอกว่า คุณก็ต้องคิดให้ดี ว่าคุณจะเป็น จำเลยร่วมหรือคุณอยากจะเป็นพยาน
อันอันนี้ใช่คนที่ขายน้ำยาล้างเรืออีกคนหนึ่งไหมคนละคนหรือคนเดียวกัน
คนละคน
คนละคนนะอาจารย์
คนละคน
อ๋อมีคนขายน้ำยาล้างเรือสองคน
เอาเป็นว่าเขาต้องใกล้ชิดกันถึงจะไปตอนตีสองได้ใช่หรือไม่
ใช่
เราวิเคราะห์เอานะครับจริงเท็จเป็นอย่างไรเดี๋ยวเวลาจะพิสูจน์และพยานหลักฐานจะมากขึ้นเรื่อยๆแน่ๆนะครับหลังจากนี้เขาก็วิ่งกลับมากราฟถัดไปเขาก็วิ่งกลับมาเนี่ยจาก
เออ
ภาพถัดไปนะครับมีภาพนิ่งนะ จากอู่ เอ็น บี ซี
อืม
นะครับเขาวิ่งกลับมาเร็วเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จาก จากพอลิทันคอรีบวิ่งเข้ามาที่อู่ใช้ใช้เวลารวมอีกหกนาที
รีบเอาน้ำยามาใช้
ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่คุณแวะเวลาเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมคุณไม่ตรงไปที่วัดค้างคาวเลย
อืม
อันนี้ก็น่าสงสัย
อืม
ว่าคุณแวะครั้งนี้ที่คุณขึ้นไปอย่างเร็วรวดเร็วแล้วแล้วกลับมาแล้วคุณไม่ลงเลยแสดงว่าคุณต้องการอะไรบางอย่างจากอู่ เอ็น บี ซี
อืม
ใช่หรือไม่
อืม
เช่นคน
อืม
เพิ่มหรืออุปกรณ์เพิ่ม
อืม
ไม่งั้นคุณจะแวะทำไมอ่ะ
อืม
แต่ว่า จุดนี้มันน่าสงสัยก็คือคุณเลิกหาแตงโมไง
เออไปทำอย่างอื่น
ตั้งแต่คุณไปบริษัทอคอลงมาเนี่ยแล้วคุณก็ลงมาแทนที่จะไปหาแตงโมที่ท่าพิบูล
แต่เออ
เปล่าเลยคุณกระติกนั่งสวดมนต์รอคนนั้นรอคนนี้
อืม
แล้วก็พยายามบอกว่าให้ทุกคนกลับบ้าน
ค่ะ
แปลกไหมครับแต่คนบนเรือที่เหลือ
แต่
ไปเจรจากันที่ปั๊มน้ำมัน
อืม
แต่คุณกระติกรออยู่คนเดียวกับสำหรับคนบนเรือนะ
ค่ะ
อยู่ที่อู่ เอ็น บี ซี แปลกมาก
อืม
ทุกอย่างมันดูพิลึกพิลั่นไปหมด
ค่ะ
และคุณกระติกก็รู้แล้วด้วยว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดจมน้ำเพราะคุณตอบคุณฮิปโปไงว่าจุดนี้ไม่ต้องมาเพราะมันไม่ใช่จุดจมน้ำแล้วคุณมาอยู่ทำไม
อืม มาอยู่ทำไม
เอออันนี้น่าคิดนะครับจากนั้นจาก เอ็น บี ซี คุณก็แวะมาที่วัดสาลาลี ใช้เวลา ความเร็วสูงนะครับยี่สิบเจ็ดน็อตคุณบึ่งมาเลยนึกว่าจะไปหาคุณแตงโม
ไม่